ใบยาสูบที่ใช้นี่ไม่ใช่ใบยาสูบใช้ทำบุหรี่ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะใบยาสูบที่ใช้ไม่ใช่ใบยาสูบที่ใช้ทำบุหรี่แล้วก็เป็นใบยาสูบที่ไม่ได้มีการตัดต่อพันธุกรรมนะคะ
อืม
คือเราเป็นใบยาสูบที่จริงๆคือปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในต่างประเทศนี่ปลูกข้างนอกได้เลยแต่ว่าเราก็ต้องการที่จะควบคุมคุณภาพอย่างดีเราปลูกเป็น indoor farming อะค่ะเป็น vertical farming เป็นสูงๆขึ้นไปค่ะ
ครับ มันเป็นพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศใช่ไหมพันธุ์ใบยาเนี่ย
มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองของประเทศออสเตรเลีย
อ่าฮะ
แต่ว่าเราก็ได้เมล็ดมาทำวิจัยซึ่งเมล็ดเนี้ยค่ะก็ถูกส่งไปปลูกทั่วโลกสำหรับนักวิจัยที่ทำงานแบบนี้มันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องซื้อเข้ามาค่ะตอนนี้เราก็สามารถที่จะเพาะพันธุ์เมล็ดเก็บเอาไว้
อืม อืม อืม
เพื่อใช้ในการผลิตวัคซีนต่อไปได้ค่ะ
อืมอืมทำไมเราถึงใช้ใบยามันมีบทเรียนจากต่างประเทศยังไงในงานวิจัยนี้เราเริ่มต้นคิดถึงใบยาก่อนเราไม่เคยคิดถึงสูตรอื่นแมลงไม่ได้คิดแต่ว่าคิดถึงพืชเนี่ยเพราะอะไรครับ
ถ้าเกิดว่าเราใช้แมลงเนี่ยแมลงเราไม่ได้ใช้แมลงเป็นตัวนะคะเราใช้เซลล์แมลง
ครับ ครับ
พอใช้เซลล์แมลงเนี่ยเราต้องไปใช้การเลี้ยงเซลล์เหล่านี้ในถังหมักที่เราต้องซื้อถังหมักมาจากต่างประเทศ
อืม ครับ
อาจารย์แป้งก็รู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นค่ะว่า
อืม
ถ้าเราใช้ต้นไม้มาเป็นตัว
อืม อืม
ปลูกแทนเนี่ยค่ะเราก็ไม่ต้องซื้อถังหมักนั้นก็คือให้ตัวต้นไม้เนี่ยมันเป็นโรงงานในการผลิตให้กับเราจริงๆคือเทคโนโลยีนี้มันไม่ได้มีอะไรที่แบบเราไม่ได้ทำคนแรกในโลกอะค่ะ
ใช่
อีกบริษัทหนึ่งที่ทำคล้ายๆกับใบยานะคะใช้ใบยาเหมือนกันอยู่ในแคนาดาตอนนี้
อืม อืม
ผ่านน่าจะเสร็จเฟส2เฟส3เนี่ยน่าจะเกือบจะเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคนที่เขาทำคนแรกเขาอยากจะทำ
อืม
เป็น วัคซีนที่กินได้อะค่ะ
เอาไปเป็น
ใช่ค่ะ
ยาเม็ดกินเข้าไปได้เลยนะ
ไม่ต้องเป็นยาเม็ดด้วยค่ะเป็นใส่เข้าไปในกล้วยหรือว่ามะเขือเทศนะคะเรากินกล้วยเข้าไปเลย
โอ้ โอ้แล้วนี่เราคิดอยู่ไหมว่าเราจะไปถึงจุดนั้นครับ
ค่ะ คือจริงๆด้วยหลักการของเรามันทำได้ค่ะแต่ว่า
อืม
มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของความยอมรับด้วยนะคะว่าเอ๊ะแล้วกล้วยเราจะมีการ
ใช่
การันตีอย่างไรว่ากล้วยเนี้ยมันไม่ใช่กล้วยที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต
<laughs> ใช่ อาจารย์บิ๊บพูดถึงอาจารย์แป้งหลายครั้งต้องแนะนำให้ประชาชนรู้จักด้วยเป็น co-founder ใช่ไหมอาจารย์แป้ง
ใช่ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.วรัญญู ปูนเจริญนะคะก็จริงๆคนที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีจริงๆคืออาจารย์แป้งบิ๊บเป็น
ใช่
CEO ก็คือเป็นคนทำงานวิจัยของอาจารย์แป้งให้เป็นเรื่องจริงนะคะก็เป็นทีมกันค่ะ
ใช่ ถูกต้องเลยครับเพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าทีมเนี่ยมีความสามารถ หลายๆด้านมารวมตัวกันแต่ละขั้นแต่ละตอนของเราเนี่ยเราก็ทำอย่างระมัดระวังแล้วก็ให้แน่ใจว่ามีมาตรฐานสากลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสิ่งที่สำคัญมากก็คือ8เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทีมเป็นทีมหลักๆที่เราทำเรื่องของออกแบบโรงงาน
อืม
นะคะแล้วก็เรื่องของการวางมาตรฐานว่าเราจะผลิตอย่างไรให้ได้มาตรฐานนะคะ
อืม
ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่มันค่อนข้างใช้เวลามากมันคือเป็นกระบวนการที่ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องอะค่ะเพราะว่าเราต้องการพัฒนาเรื่องของ
ครับ อืม
กระบวนการผลิตที่ได้คุณภาพ
ครับและรูปแบบการระดมทุนของใบยาก็น่าสนใจมาก ประกาศไปเลยประชาชนคนไทยมาช่วยกันเป็นเจ้าของ เอาคนละ500 บาทถ้า1 ล้านคนเราก็ได้500 ล้านเนี่ย วันนี้ไปถึงไหน
ก็ตอนนี้ได้มาประมาณ60ล้านบาทนะคะ ที่เราระดมทุนไปก็โอเคนะคะก็ประมาณ
ครับ
100,000 คนในขณะเดียวกันก็มีตอนนี้ก็เริ่มมีบริษัทใหญ่ๆที่เป็น CSR ค่ะก็คือให้เป็นเงินบริจาคโดยที่ไม่ได้หวัง
อ่า
ผลกำไรใดๆนะคะก็ให้มาเป็นเงินวิจัยสำหรับใบยาส่วนนั้นก็ผ่านเข้าไปที่มูลนิธิ
ครับ อืม
CU Enterprise นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มูลนิธิก็เป็นเหมือนกลไกอีกกลไกหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการระดมทุนแบบ
อืม อืม
crowdfunding ครั้งนี้ค่ะ
ครับงั้นถ้าใครที่ฟังเราอยู่เนี่ยพร้อมจะบริจาคหรือว่าต้องการที่จะให้ทุนมาต้อนรับตลอดใช่ไหมครับตอนนี้ยังรับอยู่ใช่ไหม
ยังรับถึงสิ้นปีนะคะก็จริงๆคือโครงการเป็นโครงการระยะยาวอยู่แล้วล่ะค่ะในขณะเดียวกันก็ทางสถาบันวัคซีนก็มอบทุนสนับสนุนทุนวิจัยให้เราอีก160ล้านบาทนะคะที่สำหรับที่จะเข้า
อ๋อ อ๋อ ครับ
ทดสอบในมนุษย์นะคะ
ครับ
ส่วนนั้น
ราคาที่เราจะ คิดว่าสามารถทำได้ถูกกว่ายี่ห้อต่างๆที่มีอยู่เนี่ยต่างกันเยอะไหมครับ
เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน 300-500 บาทนะคะในแง่ของตัววัคซีนเนี่ย
อืม อืม
รวมถึงเราเองเนี่ยเราก็มีข้อตกลงเอาไว้กับทางมูลนิธิ CU Enterprise ตั้งแต่ที่มีการประกาศระดมทุนไป
ใช่
มูลนิธิเนี่ยก็ขอให้เราอะค่ะรวมถึงพี่ๆศิษย์เก่าที่มาช่วยเราก็ขอให้เราขายวัคซีนให้กับคนไทยในราคาต้นทุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่าราคา
อืม ใช่
300-500 บาทน่าจะเป็นราคาที่เราน่าจะขายได้ค่ะ
อืม อืมครับซึ่งก็จะถูกกว่าทุกยี่ห้อที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆมี AstraZeneca ที่ราคาเขาน่าจะถูกกว่าเรานะคะ
อืม
ที่บิ๊บเห็นนะคะแต่ว่า
อืม
ราคาเราไม่ได้เป็นราคาคือเป็นค่อนไปทางต่ำด้วยซ้ำอะค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่คือความฝันของ เด็กหญิงสุทธิราตอนที่เข้าเรียนคณะเภสัชนี่ไม่เคยคิดเลยใช่ไหมว่าวันนี้เราจะอยู่ในจุดที่โอ้โหอะไรท้าทายสนุกสนานแล้วก็ อยู่ในภาวะระดับโลกเลยทีเดียวใช่ไหม
ถ้ามีคนบอกตอนปีหนึ่งว่าวันนี้จะทำโรงงานยาเป็นของตัวเองคงไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ใช่
คือคงไม่เชื่อแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้นะคะว่าเวลา
อืม
มีคนเขามีความฝันเนี่ยแสดงว่ามันเป็นไปได้นะเพราะขนาดเราที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่เราทำได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีคนมีความฝันเนี่ยแสดงว่าเขาต้องไปได้ไกลกว่าเราแน่ๆเลยค่ะ
ครับ อืม ถูกต้องเลยครับขอบคุณมากที่มีความฝันอย่างนี้เพราะว่าความฝันนี่แหละของดร.สุธีราแล้วก็ทีมงานทั้งหมด ที่ทำให้เราเจอวิกฤตโควิดนี่เรามีความหวังและเราเชื่อว่าเราเนี่ยมีความสามารถมีคนเก่งและมีคนที่ทุ่มเทสำคัญคือมี passion มีความทุ่มเทที่ทำให้มันสำเร็จได้นะครับต้องขอบคุณดร.สุธีรามากเลยครับแล้วขอบคุณทีมงานทั้งหมด เราหวังว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศได้ด้วยครับขอบคุณมากนะครับดร.บิ๊บครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณคุณสุทธิชัยที่ให้โอกาสอีกครั้งนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับและนี่ครับ ความหวังของเราที่จะมีวัคซีนสู้โควิดสัญชาติไทยกำลังเกิดขึ้นอย่างน่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวครับ นี่คือเรื่องราว ที่ผมอยากให้ทุกท่านฟัง และสามารถที่จะตอบตัวเองได้ครับว่า เราต้องร่วมกันส่งเสริม ให้คนเก่งๆคนทุ่มเท ที่จะลงมือวิจัยและพัฒนาวัคซีนได้ในระดับสากล อย่ามัวแต่คิดว่าก็ไปซื้อเข้ามาสิ เผลอๆซื้ออาจจะถูกกว่าแต่ในระยะยาวเราจะสามารถสร้างองค์ความรู้คนเก่งๆที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่จะสู้คนทั้งภูมิภาคนี้ได้จริงๆครับและอย่าลืมนะครับติดตามกาแฟดำ ทุกวันพฤหัส 4:45 ทาง PPTV HD 36 แล้วก็รีรัน บ่ายวันจันทร์บ่าย 2 โมงติดตามกันเพราะว่า ถ้าดูไม่ทันค่ำวันพฤหัสบ่าย 2 โมงวันจันทร์ติดตามกาแฟดำได้ อย่างทะลุปรุโปร่งในทุกเรื่องที่ท่านกำลังสนใจอยู่ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ